สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยผมคังปากน้ำนะครับ วันนี้ชี้จุดจ่ายตังค์นะฮะเป็นพระที่เพิ่งเช่ามาเมื่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับพอดีพี่เขาส่งไปรษณีย์มา แล้วก็ยินดีนะครับ มีทั้งส่งรูปมาทางไลน์นะครับ พี่ทีนี้ก็ส่งรูปมาทางไลน์แล้วก็อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่งไปรษณีย์มานะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยก็คือเหรียญหลวงปู่สีนะครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับ รุ่นหน้าแก่นะครับ ปี 2519 เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญ10,000 กว่าบาทที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่หลายๆคนเรียกได้ว่าเป็นพระที่มองข้ามไปเรื่องการชี้จุดจ่ายตังค์เลย เพราะว่าเป็นพิมพ์ ผมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เก๊ค่อนข้างคมพอสมควรแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเรียบๆอย่างนี้จะเป็นรูปหน้าท่านอย่างนี้ครึ่งองค์นะครับ เป็นหน้าท่านครึ่งองค์อย่างนี้ แล้วก็จะมียันอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่สังเกตได้ง่าย ๆนะครับ เหรียญท่านจะเป็นแอ่ง เห็นไหมจะ slope ไหลลงมา จะ slope ไหลลงมาเห็นไหม เห็นไหมจะ slope ไหลลงมาเห็นไหมนะครับ แล้วอย่างต่อไปนะครับ ใบหน้าของท่านนี่คมชัดเจนมากๆ เก๊เนี่ยที่เรียกว่าคมแล้ว แต่พอส่องของแท้เนี่ยคมยิ่งกว่า เอาเป็นว่าเก๊เนี่ยนะ ผมบอกได้เลยว่า เคยเจออยู่บางตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเก๊เขาเรียกว่าเก๊บางตัวเนี่ยบางชุดที่ออกมาเนี่ย คมมากแต่ว่าพอเทียบกับองค์จริงแล้วเนี่ยโอ้โหองค์จริงนี่คมแบบกริบเลยเห็นไหมดูแววตาเนี่ยครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมแล้วในตาเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในตาอีก นี่นะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ โคตระคม ต้องขออนุญาตใช้คำนี้เลยเพราะว่าเนี่ยหน้าท่านเป็นรอยย่นดูครับเนี่ยเห็นไหม แล้วดูความคมสิครับ แล้วดูตรงนี้นะครับ ตาตรงนี้เนี่ย จะมีสองขีดลงมาเนี่ย ตรงผนังตาตรงนี้นะครับ จะมีสองขีดตึกตึกลงมาเดี๋ยวส่องดูมีหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหมสองขีดบางๆลงมาเห็นไหมแล้วก็จะดูผนังนี่เห็นไหมเสี้ยนเต็มเลยดูครับโอ้โหเห็นไหมแล้วดูใน ตรงขอบเนี่ยพวกนี้เนี่ย ดูเอียงดูดีๆนะครับ เอียงดูเนี่ยข้างๆเนี่ยตรงผนังฝั่ง ตรงนี้เนี่ยนะ ผนังฝั่งนี้นะ แล้วก็จะมีติ่งลงมาปึ๊กลงมาแค่นะครับ เนี่ยที่เราส่องกันเนี่ย คุณเนี่ยถ้าเห็นมีพระอยู่ในมือเนี่ยนะลองเทียบดูเลย พวกนี้เนี่ยชัดเจนมากๆ เป็นอะไรที่ว่ารู้ผลได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือรายละเอียดความคมชัดของพระรุ่นนี้ดูครับ ดูการแกะบล็อกสุดจริง ๆ พระรุ่นนี้แกะบล็อกได้สุดจริง ๆ นะครับ เรียกได้ว่าสุดจริง ๆ นะครับ คมมากแล้วแกะสวยมากๆนะครับ อีกหนึ่งรุ่น เป็นพระที่10,000 กว่าบาทนะครับ แต่ซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ เรียกได้ว่า คมมากคุ้มค่าแกะบล็อกสวยแล้วก็ดูผิวดิครับ องค์นี้ผิวสวยๆนะครับ เช่าพี่ท่านนี้มา10,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้โหแล้วดูฟอนต์ยันนี่ครับ การแกะฟอนต์ยันเห็นไหมจะมีแกะภาพบ้างที่เป็นขีดออกมาเห็นไหม เนี่ยเป็นขีดขีดเสี้ยนออกมาเนี่ย โอ้โหนี่ดูผิว พวกนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นพระที่แกะบล็อกได้คม และชัดเจนแล้วก็ดีดูเซียนนี่ครับเต็มเลยหมดเลย เห็นไหมคือถ้าพูดถึงนับเซียนเนี่ยนับไม่ถ้วนแน่นอนนะฮะต้องดูรายละเอียดโดยรวม พวกนี้ต้องดูรายละเอียดโดยรวมเพราะว่า เป็นเหรียญที่คมชัดเจนมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลย ที่ผมให้นามได้ว่าเรียกว่าเห็นไหมตรงผนังเนี่ยที่เป็น slope เนี่ยที่เป็น slope ลงเห็นไหมครับผิวท่านจะเป็น slope ลงเป็นแอ่งลงไปใช่ไหมเนี่ยพวกนี้จะมีเส้นสาดอยู่เห็นไหมเส้นสาดอยู่ตรงผนัง นี่ พวกนี้นี่เรียกได้ว่าคมมากคมแบบกิ๊บๆเลยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยคมมากแล้วคอหูเหรียญจะเล็กๆนะครับคอหูเหรียญจะเล็กๆแล้วพลิกมาด้านหลังเห็นไหมคอหูเหรียญเนี่ยสำคัญเล็กนิดเดียวเองนะครับ แล้วดูรูเจาะนะครับค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะไม่ฟิตหูขนาดนั้นนะครับไม่ฟิตห่วงขนาดนั้นแต่เราก็มีรอยปิ้นเห็นไหม นี่ แล้วด้านข้างด้านหลังนะครับนี่ดูเสี้ยนนี่ครับเต็มเลยเห็นไหม เสี้ยนเนี่ยเต็มเลย เสี้ยนเต็มเลยเห็นไหม นี่ดูการแกะบล็อกเห็นไหมครับมีการแกะขีดเกินออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลองส่องรายละเอียดดูถ้าผม นี่เห็นไหมการแกะบล็อกดูครับคมมากนะครับ แล้วดูครับตรงพื้นเห็นไหมจะมีเส้นน้ำตกอยู่ เนี่ยพวกนี้เป็นอะไรที่ชัดเจนมากแกะบล็อกตัว ทอถุงหัวคอไข่ขอไข่ขอไข่ขอไข่นะครับเห็นไหมมีนิดเกินออกมาเห็นไหมเป็นแฉกเลยเห็นไหมเหมือนงูเลยเห็นไหม นะครับเนี่ย ดูเส้นน้ำตกนี่ครับพวกนี้คมมากนะครับถ้าคุณเทียบมีพระอยู่ในมือเนี่ยแล้วเทียบอย่างนี้นะ ชัดชัดชัดเจนนะแล้วดูดีๆนะครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยแท้ดูง่ายเล่นไม่ยากเลยรุ่นนี้เพราะรายละเอียดเยอะจริงๆนะครับรายละเอียดเยอะจริงๆนะครับเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมเพราะว่าราคาท่านผมถือว่าถูกเอาอย่างนี้ดีกว่า คือถูกอะนะครับคือส่วนใหญ่ถ้าขายองค์รุ่นนี้ถ้าขายไม่ได้ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆแล้วนะครับจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าผมมองว่าเล่นง่ายแล้วก็ โอ้ซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ไม่แพงหมื่นกว่าบาทเองแล้วแกะบล็อกได้สวยมากๆนะครับแล้วดูตัวตัดพลิกมาด้านข้างนะครับตัวตัดจะเป็นตัวตัดแบบละเอียดละเอียดหน่อยแล้วก็เป็นตัวหักนะครับตัดขาดนะครับ ได้ตัดหักตัดหักนะครับตัดหัก นะครับนี่เห็นไหมตัวตัดจะเป็นละเอียดละเอียดหน่อย นี่เห็นไหมตัวตัดจะเป็นละเอียดหน่อย ดูผิวลุงมากองค์นี้ผิวสวยนะครับเรียกว่า ชอบนะครับแล้วก็ อยากได้นะฮะชอบ นี่ ดูครับดูตัวตัดพวกนี้ชัดเจนแล้วด้านพลิกมาด้านข้างเนี่ยจะมี เป็นบ้าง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 อยู่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับข้างขวาองค์พระเนี่ยเห็นไหมเป็นร่อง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  เป็นลูกระนาดเห็นไหมครับเป็นนูนบ้าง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  แท้นับหนึ่งพวกนี้แท้ดูง่ายตัดหักเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ แล้วหูเนี่ยผมว่าบางๆนะตรงช่วงหูเนี่ยจะบางมาก นะครับจะบางๆเลยแล้วดูอีกข้างหนึ่งตรงนี้จะตรงซอกหูตรงนี้เนี่ย จะมีรูประนาดอยู่ข้างในเห็นไหม นิดนึง ชัดเจนนะผิวนี่ชัดเจนมากๆองค์นี้นะครับก็เป็นเหรียญมุสีหน้าแก่นะครับถ้าในมีก็ยินดีรับเช่านะครับสวยๆ10,000 กว่าบาทนะครับเนื้อทองแดงนะครับมาได้เลยส่งรูปมาทาง ID Line @k แล้วก็เลข77ตัวหรือเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ติดลิฟต์ตัวกลางถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คังปากน้ำด้วยนะครับวันนี้คังปากน้ำขอลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ